เรามากันตั้งแต่ตีห้าหัวรุงนะคะเพื่อที่จะมาเข้าเที่ยวซื้อซิปไอ้นี้นะคะแต่เขาเจ้าหน้าที่เขาได้แจ้งว่าเขาได้แจกบัตรคิวกับประธานชุมชนไปแล้วแต่เราพวกเรายังไม่รับทราบอะไรเลยนะคะดูชาวบ้านที่มารอค่ะ
โดซึ่งโดแล้ว
ซึ่งนู่ค่ะในปั๊มข้าวเทคโรบเลยค่ะ ชาวบ้านมาด้วยความผิดหวังนะคะ ทุกคนอยากได้หมดค่ะข้าวสารอาหารแห้ง ประธานชุมชนเอาเอาเอาบัตรไปให้ใครอะคะพวกเราคือไม่มีใครที่จะได้เลยอะค่ะ นี่คือคนที่ว่าไม่มีบัตรคิวหรือว่าไม่มีอะไรเลยเข้ามารอเล็กหัวหลุงกันนะคะ ฝากถึงนะคะฝากถึงหน่วยงานด้วยนะคะชาวบ้านเดือดร้อนนะคะพันนี้ มาเล็กตีห้าหัวหลุงนะคะคนคน มาเข้าเที่ยวอยู่ในปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะได้ซื้อของ แต่พอมาตรงนี้เขาบอกว่าเขาให้ตามคนที่มีบัตรคูปองบัตรคูปองคุณไปแจกกันตรงไหนคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ โหดจังค่ะภูเก็ตโหดจังพันนี้
พี่โบขัดปั๊มเยอะๆเลยเห็นไหมเขายืน
เล่ค่ะอยู่ในปั๊มค่ะ เล่ค่ะประชาชน ฝากถึงหน่วยงานด้วยนะคะฝากชาวภูเก็ตช่วยแชร์ด้วยค่ะ
หายไปเยอะๆเลย
ประชาชนไม่ยอมมันอยู่นะคะตอนนี้ประชาชนก็อยากจะซื้อตามสิทธิ์นะคะ
เขาบอกว่าต้องไปคุยกับประธานชุมชนว่าบอกประธานชุมชนเป็นคนรับใบนี้ไป เขาว่า มันอยู่ตรงที่ประธานชุมชน
ประธานชุมชน
ประธานชุมชนแล้ว เราว่าต้องไปแจ้งกับประธานชุมชน เราต้องไปคุยกับคน
เห็นไหมทำได้ไม่มีรูเหลืองไม่มีมา
เอานี่ยืนยืนส่งคนไม่ต้องส่งที่นะ
เออ
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนพี่โทรหาแม่ดู
เอาเนี่ย
นี่ไหนพี่แล้ว
นั่นโทรศัพท์ไปแล้ว
แล้วประธานชุมชนสายไม่เจ๊งพวกเราวะ
นะครับยืนรอในปั๊มเต็มเลยครับ
เอ๊ะเลยคนที่ลำบาก
เอาพี่โบถือ ถือเลย รอ
โทรเลยโทรไปหาเขาเลยเข้าไปหน้าเพจโหดจังที
เออพี่เต้โทร
เออฮัลโหลแม่แม่ช่วย